สวัสดีค่ะ จิงโจ้ล้อพันลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ศูนย์บริการใหม่ของเรานะคะ ในรูปแบบโฉมของ TYREPLUS นะคะ TYREPLUS ราชบุรีมิเล็นเนียมออโต้ไทร์แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแม็กและยางนะคะ เรายังมีสินค้าจำนวนมากให้ลูกค้ามาเลือกชมได้ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทัวร์กับศูนย์ TYREPLUS ศูนย์ใหม่ของเราค่ะ พาเพื่อนๆมาพบกับศูนย์ TYREPLUS แห่งใหม่ของเรานะคะ ก็ยังเป็นสถานที่เดิมค่ะ ทางเข้าเมืองราชบุรีนะคะ ผ่านเข้าเมืองมาทางเส้นวัดเขาวังนะคะ ผ่านศูนย์อีซูซุมานะคะ ก็จะมาพบกับศูนย์บริการ TYREPLUS ราชบุรีมิเล็นเนียมออโต้ไทร์ของเรา รูปแบบโฉมของร้านเรานะคะ ได้ถูกเปลี่ยนเป็น TYREPLUS นะคะ เป็นศูนย์บริการครบวงจร โดยที่เราเน้นขายยางที่มีคุณภาพนะคะ แบรนด์มิชลินเป็นหลักนะคะ หลังจากนี้เพื่อนๆจะพบกับโปรโมชั่นต่างๆของมิชลินนะคะ โดยที่สามารถผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ 0% 10 เดือนตลอดทั้งปีนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องในราคาพิเศษย่อมเยานะคะ หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบช่วงล่างต่างๆ เบรกคลัตช์นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใหม่ 032-322-222 ค่ะจำง่ายนะคะ หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ 0865696664 หรือ 0819954575 ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ